อ่าปรบมือให้พี่มัธยมหน่อยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะดูแลโดยคุณครูสุนิตาไหลสกุลนะคะ เป็นกิจกรรม Science show ของพี่มัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ณ โลกแห่งนี้มีเวทมนต์ซ่อนอยู่ และหนึ่งในนั้นก็อยู่ตรงหน้านี้แล้ว พวกเราเป็นแม่มดที่มาจากเมืองลับแล เป็นตัวแทนที่จะมาแสดงโชว์ให้น้องๆดูกันค่ะ เอ๊ะเอ๊ะว่าแต่แม่มดคนไหนมีเวทมนต์อะไรกันบ้างนะ
เราเราแม่มดฝ้ายเราเป็นแม่มดแห่งควันเราสามารถเสกควันได้
เราแม่มดบลูแม่มดแห่งกลสามารถเสกกลได้ ส่วนเราแม่มดน้ำอิงสามารถเสกไฟได้ค่ะ แล้วคนไหนอยากจะแสดงให้น้องๆดูกันก่อนคะ
เรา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 อยากเสกควันให้ทุกคนดู
หาเสกควัน
ใช่แล้วเสกควันเราได้เตรียมน้ำวิเศษจากเทือกเขาเอลฟ์และผงวิเศษเอาไว้สามารถเสกควันได้แต่เอ๊ะถ้าเราเสกคนเดียวก็ไม่น่าตื่นเต้นนะคะงั้นแม่มดน้ำอิงกับแม่มดบูมาเสกด้วยกันไหมคะ
ได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะเอ๊ะแม่มดน้ำอิงกับแม่มดบูไม่ได้มีพลังแห่งควันนะคะ จะเสกได้หรอ
ได้สิคะเพราะเรามีน้ำวิเศษของเราไว้เตรียมไว้แล้ว
งั้นเรามาเสกกันเลยดีกว่าไหมคะ
เดี๋ยวน้องๆช่วยนับไปพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่ง สองสาม ว้าว Amazing แล้วมันเป็นไปได้ยังไงคะแม่มดฝ้าย
เป็นไปได้เพราะว่าน้ำวิเศษที่เราใส่ไปเนี่ยคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และผงวิเศษคือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมนั่นเองค่ะทั้งสองตัวนี้คายความร้อนแบบรวดเร็วและได้เกิดควันสีขาวขึ้นแต่เอ๊ะควันสีขาวที่เกิดขึ้นคือแก๊สอะไรนะคะแม่มดปู
นั่นน่ะสิคะแม่มดฝ้ายมันคือควันอะไรเหรอคะ
มันคือแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะซึ่งแก๊สออกซิเจนเนี่ยตัวเรา ต้นไม้จะคายแก๊สออกซิเจนออกมาให้เราได้ใช้หายใจกันค่ะดังนั้นน้องๆช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต่ ต่อไปแม่มดคนไหนจะเป็นคนเสกเวทมนต์นะ
เรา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 อยากโชว์กันให้ทุกคนดูจะแย่อยู่แล้วเนี่ย มาเลยค่ะ แม่มดน้ำอิงก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าแม่มดแห่งกลจะเสกอะไรให้เราดู
วันนี้นะคะแม่มดบลูมาพร้อมกับโชว์จุดไฟเผากระดาษไม่ไหม้ค่ะ
หาจุดไฟเผากระดาษไม่ไหม้
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวทุกคนจับตามองดูกันให้ดีๆนะ กระดาษเนี่ยที่เผาไปจะไม่มีการไหม้เลย
รอเลยค่ะ แม่มดน้ำอิงอยากดูมากเลย และน้องๆอยากดูกันไหมคะ งั้นจับตามองกันดีๆนะ
นับไปพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่ง สองสาม เอ๊ะ ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนี่คะ กระดาษก็ยังไหม้เหมือนเดิมเลย น้องๆเห็นกันไหมคะว่ากระดาษยังไหม้อยู่เลย
เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าแม่มดบลูลืมเสกเวทมนต์ไปเนี่ย งั้นเดี๋ยวน้องๆทุกคนมาช่วยแม่มดบลูเสกเวทมนต์ไปด้วยกันนะคะ
มาเลยค่ะ
เอาล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้แม่มดบลูก็ได้เสกเวทมนต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดแม่มดบลูทำคนเดียว มันก็จะไม่สนุกนะสิคะ งั้นต้องวอนให้แม่มดฝ้ายและแม่มดน้ำอิงมาช่วยแม่มดบลูทำกันด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมคะ
นับไปพร้อมๆกันนะ หนึ่ง สอง
น้องๆเห็นกันไหมคะว่ากระดาษไม่ไหม้เลย
การที่กระดาษไม่ไหม้แบบนี้ เป็นเพราะหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ค่ะ
หาการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์
ใช่แล้วค่ะ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ เกิดจากการที่ก๊าซออกซิเจนนั้นมีประสิทธิภาพหรือมีปริมาณที่ไม่มากพอ ที่จะทำให้เชื้อเพลิงนั้นเปลี่ยนไปเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำจึงทำให้เกิดเขม่าของคาร์บอนหรือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์และเรานะคะอาจจะเห็นปฏิกิริยานี้ในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่น การนำความร้อนไปประกอบอาหาร หรือการเผาไหม้ของถ่านหินนั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะว่าแต่แม่มดน้ำอิงเก็บโชว์ไว้คนสุดท้ายแบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรเด็ดๆมาโชว์พวกเราแน่เลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้แม่มดน้ำอิงมาแล้ว แม่มดน้ำอิงจะมาเล่นกับไฟ
หาเล่นกับไฟ
ใช่แล้วค่ะ เล่นกับไฟ ตอน
ว่าแต่ไฟเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ แม่มดน้ำอิงจะเล่นให้พวกเราดูกันจริงๆหรอ
ใช่แล้วค่ะมันอันตราย แต่ว่าแม่มดน้ำอิงมีเวทมนต์จึงทำให้สามารถเล่นได้ค่ะ น้องๆอยากดูกันไหมคะ งั้นขอวอนแม่มดบูช่วยน้ำอิงจุดด้วยนะ
เดี๋ยวน้องๆช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ
เอาล่ะ
หนึ่
หนึ่งสองสาม
ง ว้าว Amazing เป็นไง
แม่มดน้ำอิง มือไม่เห็นจะไหม้เลยนี่คะเจ็บหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสินั่นสิทำไมมือไม่ไหม้คะแม่มดน้ำอิง
ที่มือแม่มดน้ำอิงไม่ไหม้นะคะ เนื่องจากมือของเรามีน้ำเคลือบอยู่ ความร้อนจากการเผาไหม้เนี่ยนะคะ จะไปอุ่นน้ำทำให้น้ำเนี่ยไม่ร้อนพอที่จะไหม้มือพวกเราได้ค่ะ แต่ถ้าน้องๆอยากจะทดลองเองที่บ้านนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เห็นไหมล่ะคะน้องๆทุกคน เวทมนต์ของพวกเราทั้ง สาม คนสามารถอธิบายได้โดยหลักการวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ ไม่ใช่เวทมนต์แต่อย่างใดสำหรับวันนี้ พวกเราก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะได้ความรู้ไปจากพวกเราไม่มากก็น้อยนะคะ งั้นวันนี้พวกเราก็คงขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆมัธยมปลายของเรา